คลิปนี้นะคะจะอธิบายวิธีการบันทึกการจ่ายค่ายางให้กับเจ้าของสวนหรือว่าคนตัดนะคะ หากท่านต้องการที่จะดูว่าตอนนี้นะคะมีการค้างจ่ายใครอยู่บ้างนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เมนูรายงานหนี้ค้างชำระได้นะคะ เราสามารถดูได้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ เรามีการค้างจ่ายใครบ้างจำนวนกี่บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะรายงานจะแยกให้นะคะว่าถ้าเป็นเจ้าของสวนคุณประชานะคะ มีคนตัดคือคุณประยงนะคะ มีใบรับซื้อน้ำยางอันไหนบ้างนะคะ จะสามารถแสดงได้ทั้งข้อมูลของคนตัดแล้วก็เจ้าของสวนนะคะ โดยจะเรียงแยกตามข้อมูลของเจ้าของสวนแล้วก็เรียงตามคนตัดนะคะ สามารถที่จะพิมพ์รายงานออกมาได้นะคะ โดยการกดปุ่ม print นะคะ แล้วก็เลือก driver ของ printer ที่ต้องการพิมพ์ออกไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเค ต่อเครื่องพิมพ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ PDF ได้ก็ได้นะคะ โดยการกดปุ่ม export to PDF นะคะ เลือก all นะคะ compress embedded font นะคะ แล้วก็ open after export นะคะ กดโอเคนะคะ เลือก path ของที่ต้องการที่จะบันทึกไฟล์นะคะ สมมติว่าเราจะต้องการบันทึกไปที่ desktop นะคะ ก็คลิกที่ desktop แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม save นะคะ ระบบก็จะทำการบันทึกเอกสาร PDF นะคะ ไปที่ที่อยู่ที่ท่านทำการเลือกเอาไว้นะคะ ว่าที่path ไหนนะคะพอเรารู้แล้วนะคะว่าเราค้างชำระใครบ้างนะคะ หากว่าท่านต้องการที่จะบันทึกการจ่ายเงินนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าที่เมนูงานประจำวัน แล้วก็จ่ายชำระหนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาในหน้าฟอร์มจ่ายชำระหนี้นะคะ ให้ท่านทำการกดปุ่มเพิ่มค่ะ เพื่อเพิ่มเอกสารการจ่ายชำระหนี้นะคะ ระบบจะรันเลขที่เอกสารให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลือกวันที่จ่ายเงินได้เลยค่ะ หากเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ก็ไม่ต้องทำการแก้ไขนะคะ เนื่องจากระบบจะดึงวันที่ปัจจุบันมาเป็นค่าเริ่มต้นให้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าต้องการบันทึกย้อนหลังหรือว่าล่วงหน้านะคะ ก็ให้เลือกวันที่ได้โดยกดปุ่ม dropdown สามเหลี่ยม แล้วก็เลือกวันที่ค่ะ แต่เราจะเลือกเป็นวันที่ปัจจุบันในการจ่ายเงินนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เลือกลูกค้าค่ะ ที่ต้องการที่จะจ่ายเงินนะคะ เราจะเลือกเป็นคุณดงผู้ดีแก้วสว่างนะคะ ก็คือเจ้าของสวนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่มเลือกนะคะ รายการเพื่อจ่ายเงินค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีรายชื่อทั้งคนตัดแล้วก็เจ้าของสวนนะคะ ในระบบ biglatex Pro สามารถเลือกได้นะคะว่าจะจ่ายเงินเฉพาะในส่วนของเจ้าของสวน หรือว่าจะจ่ายเงินในส่วนของคนตัดนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นไลท์นะคะ จะยังไม่ได้มีการแยกนะคะ จะจ่ายเงินพร้อมกันเลยทั้งเจ้าของสวนและคนตัดนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นโปรจะมีการแยกให้นะคะว่าจะบันทึกการจ่ายเงินของเจ้าของสวนหรือว่าจะบันทึกเฉพาะคนตัดนะคะ สมมุติว่าเราเลือกเป็นคุณดงผู้ดีแก้วสว่างนะคะ พอเลือกชื่อของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านเลือกนะคะ รายการเพื่อจ่ายเงินค่ะ จะมีใบรับซื้อทั้งหมดนะคะของคุณดงผู้ดีนะคะ ก็คือเจ้าของสวนที่เราได้ทำการเลือกมานะคะ ถ้าท่านต้องการที่จะเลือกทุกบิลนะคะ ให้กดปุ่มเลือกทั้งหมดนะคะ หรือถ้าต้องการยกเลิกการเลือกนะคะ กดปุ่มยกเลิกการเลือกทั้งหมดนะคะ หรือถ้าต้องการเลือกแค่บางบิลนะคะ ให้ทำเครื่องหมายถูกที่หน้าบิลที่ช่องคำว่าเลือกนะคะ กดดับเบิลคลิกนะคะ สมมุติจะเลือกแค่2บิลก็เลือกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะเลือกทั้งหมดเลยนะคะ พอกดปุ่มเลือกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเครื่องหมายถูกเพื่อทำการเลือกค่ะ ระบบจะดึงบิลนะคะ ที่ท่านทำการเลือกเข้ามาในตารางด้านล่างนะคะ จะรวมยอดให้นะคะเป็น 3,880 นะคะบาทนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าของสวนนะคะ ที่เราได้ทำการแบ่งเปอร์เซ็นต์เอาไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าต้องการที่จะดึงใบเบิกเงินล่วงหน้านะคะ มาหักลบหนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ กดเลือกขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะมี ใบเบิกเงินล่วงหน้าทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ทำไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกนะคะ อันนี้มีบิลเดียวก็คือเบิกเงินล่วงหน้าไป 1,000 บาทนะคะ สามารถเลือกมาตัดหนี้ได้เลยนะคะ พอเลือกมาแล้วเห็นไหมคะ จะมี ยอดการหักหนี้ 1,000 บาท ตอนแรกเป็นยอด 3,880.50 นะคะ ตอนนี้เหลือ 2,880.50 เนื่องจากได้หักการเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้ว 1,000 บาทนะคะ Default เริ่มต้นของระบบเนี่ยจะ จ่ายเงินนะคะ เป็นรูปแบบเงินสดนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการที่จะจ่ายเงินในรูปแบบอื่นก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเลือกบัญชีธนาคารนะคะ เลือกบัญชีธนาคารเสร็จแล้วก็ไปใส่เลขที่เช็คก็ได้นะคะ แล้วก็จำนวนเงินในเช็คนะคะ หรือว่าถ้าเราจะบันทึกเป็นการโอนเงินก็ได้นะคะ ก็ใส่นะคะ บัญชีธนาคารที่ต้องการโอนเงินออกไป แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่โอนในช่องจำนวนเงินในเช็คนะคะ สมมุติว่าเราโอนเงินในเช็คจำนวน 1,000 บาทนะคะ แล้วก็อีกที่เหลืออีก 1,880.50 บาท อันนี้เราจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ก็ทำการบันทึกแบบนี้ได้เลยค่ะ หากมียอดบวกหักเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ถ้าบวกเพิ่มก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปได้เลย แต่ถ้าหักก็ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าคำว่า ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าจำนวนเงินนะคะ อาจจะเป็นกรณีพิเศษไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีบวกหักแล้วนะคะ จะเป็นหัก เฉพาะเบิกเงินล่วงหน้า ซึ่งเราจะดึงบิลการเบิกเงินล่วงหน้ามาหักลบอยู่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มถูกเพื่อทำการบันทึกนะคะ ระบบจะแจ้งไดอะล็อกว่าบันทึกรายละเอียดการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ พอบันทึกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถทำการพิมพ์เอกสารออกไปได้นะคะ กดปุ่มรูปปรินเตอร์เพื่อทำการพิมพ์ค่ะ ก็จะมี รายละเอียดนะคะว่า มีเอกสารอะไรบ้างที่ทำการจ่ายเงินในรอบนี้แล้วก็มีใบเบิกเงินล่วงหน้า1บิลนะคะ ก็สามารถ ที่จะพิมพ์ออกไปนะคะให้กับ สมาชิกที่เราทำการจ่ายเงินได้เลยนะคะ ถ้าเวลาพิมพ์นะคะก็กดปุ่มเครื่องปรินเตอร์ตรงนี้นะคะเลือก driver ที่ต้องการพิมพ์แล้วกดโอเคนะคะหรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะคะก็กดปุ่ม Export to PDF ได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด close เพื่อปิดฟอร์มนะคะ หากท่านต้องการค้นหาเอกสารการจ่ายเงินนะคะสามารถทำได้นะคะโดยไปที่เมนูงานประจำวันนะคะจ่ายชำระหนี้นะคะ กดปุ่มค้นหาค่ะ เลือกช่วงวันที่ที่ต้องการค้นหาเอกสารใบจ่ายเงินนะคะต้องเป็นวันที่ที่เราบันทึกใบจ่ายเงินนะคะ ตะกี้เราบันทึกนะคะเป็นวันนี้นะคะ ก็จะมีเอกสารที่อยู่ในช่วงวันที่นั้นนะคะเป็นเอกสารใบจ่ายนะขึ้นมานะคะเราเลือกใบที่ต้องการกดโอเคขึ้นมาได้เลย หากต้องการพิมพ์ย้อนหลังก็พิมพ์ได้หรือว่าต้องการแก้ไขข้อมูลก็แก้ไขได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กดปุ่มปิดไปหรือต้องการลบเอกสารก็ลบได้นะคะ ยอดที่เราลบนะคะจะกลับคืนเข้ามานะคะก็แปลว่าเรายังไม่จ่ายนะคะถ้าเราลบเอกสารนะคะ เป็นการยกเลิกการจ่ายไปนะคะ หรือเราอยากจะแก้ไขข้อมูลบางส่วนก็แก้ได้นะคะสมมุติว่า เราจะจ่ายเป็นรูปแบบเช็คทั้งหมดก็ได้นะคะก็พิมพ์ยอดรวมได้เลยค่ะ 2,880.50 นะคะ กด Enter ด้วยนะคะเพื่อให้ยอดคำนวณนะคะ เงินสดก็จะกลายเป็น0เสร็จแล้วนะคะก็กดปุ่ม บันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากต้องการดูรายงานการจ่ายเงินนะคะก็เข้าไปที่เมนูรายงานนะคะ การจ่ายชำระหนี้ตรงนี้นะคะ เลือกช่วงวันที่ที่บันทึกใบจ่ายเงินแล้วกดตกลงค่ะ ก็จะมีรายละเอียดการจ่ายเงินนะคะแสดงอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตเห็นว่าตรงนี้เราจะจ่ายแยกได้นะคะ บิลตะกี้เราจ่ายเฉพาะเจ้าของสวนคนตัดยังไม่ได้จ่ายนะคะ เห็นไหมคะส่วนของคนตัดตรงนี้นะคะยังไม่ได้จ่ายนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับทีมงาน Qsofttech ได้เลยค่ะ